สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาทำน้ำมะตูมกันแบบง่ายๆนะครับ เริ่มต้นด้วย น้ำมะตูมนะครับแห้งที่เราซื้อมานะครับมาเข้าอบลมร้อนก่อนนะครับมาอบลมร้อนเพื่อที่จะให้กลิ่นของมะตูมแห้งเนี่ย ส่งกลิ่นหอมเย้ายวน กลิ่นเตะจมูกหอมหวานขึ้นมานั่นเองนะครับหรือถ้าไม่มีเตาอบก็เอาไปจี่กับกระทะร้อนๆก็ได้นะครับ หรือเอานำไปปิ้งก็ได้นะครับให้มันเกิดความหอมของมะตูมนะครับผม เราใช้มะตูมแห้งประมาณ เก้าถึงสิบ ชิ้นนะครับ อาชิซื้อมาประมาณถุงนี้ห้าสิบบาทนะครับต้มได้แบบว่า สี่ห้ารอบเลยนะทุกคน นี่ห้าสิบบาทเองนะครับ เข้าหม้ออบลมร้อนนะครับประมาณ สิบกว่านาทีนะครับทุกคน แล้วก็ความร้อนอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ ลองกะเวลาดูได้นะครับมันจะส่งกลิ่นหอมออกมา จากหม้ออบลมร้อนเลยนะฮะมันจะได้ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ร้อนมากระวังมือด้วยนะครับ และกลิ่นตอนนี้จะหอมมากๆเลยนะฮะ ตั้งน้ำประมาณสองลิตรนะครับ น้ำเปล่านะครับ แล้วก็ นำมะตูมแห้งที่เรา อบลมร้อนเรียบร้อยนะครับส่งกลิ่นหอมลงไปต้มได้เลย นะครับตอนนี้มันร้อนอยู่นะค่อยๆใส่ลงไปนะครับ พอใส่ลงไปจนจบแล้วนะครับเราก็ เกลี่ยให้มันลงไปใต้นะครับแล้วก็ปิดฝารอประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ นี่มันจะ น้ำมะตูมที่ต้มมันก็จะสีเหลืองทองสีน้ำตาลสวยๆแบบนี้เลยนะฮะ พอสีตามชอบใจแล้วนะฮะเราก็ นำมากรองนะฮะ ใช้ผ้าขาวบางหรือที่กรองก็ได้นะครับ กรองจนน้ำใสเลยนะฮะแล้วก็นำมาตั้งไฟอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะปรุงรสตามชอบใจนะครับ อาชีใช้น้ำน้ำตาลอ้อยนะครับน้ำตาลทราย ปรุงรสตามชอบใจเลยนะครับ ปรุงไปด้วยชิมไปด้วยนะครับแล้วตัดด้วยเกลือด้วยนะครับ นิดหนึ่งนะฮะ แค่นี้ก็อร่อยลืมเลยทุกคน นี่นะฮะพอเดือดปุดๆแบบนี้เราก็ใช้ได้แล้วนะฮะน้ำมะตูมของเรา กลิ่นมันหอมมากเลยทุกคน แล้วเราก็ไปแช่เย็นนะฮะ ก็ ใส่น้ำแข็งนิดนึงนะฮะดื่มเพื่อความ ชื่นใจนะฮะกระหายร้อนได้ดีมากๆเลยนะฮะ ยังไงทุกคนลองไปทำดูนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ